สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheHorizonEZ ทู นะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Resident Evil ทู Remake นะครับ จากตามสัญญาที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปว่าผมจะมาเล่นเนื้อหาเสริมของเกมเกมนี้นะผม ไปจะมีตอนอะไรกันบ้างเข้าไปดูกันเลยดีกว่า Let's go นี่นะครับผมเราจะมาเล่นโหมดที่มีชื่อว่า The Ghost Survivor นั่นเองนะครับผมหรือว่าคนตายที่รอดชีวิตนั่นเองนะครับ มีอยู่สามตอนด้วยกัน งั้นเราจะมาเล่นจากโหมดง่ายสุดไปยากสุดแล้วกันนะครับ อันนี้จะตัดเป็นตอนๆไปนะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันในตอนนี้เลยดีกว่าที่มีชื่อว่าการหลบหนี Let's go Let's go เราต้องอะไรอะเรามีปืนด้วยเหรอ มีจับเวลงเวลา จับเวลาคือ อันอย่างอะ มีโน้ต จดหมายถึงผู้การ คุณจำสปีชีส์สีขาวที่เราคุยกันในรายงานเมื่อเดือนที่แล้วกันได้หรือเปล่า นักค้นคว้าตั้งชื่อให้มันว่าพวกหัวซีด พวกมันเป็นสปีชีส์ที่ผ่านการกลายพันธุ์แบบพิเศษ โดยไม่เหมือนสปีชีส์ปกติ พวกมันสามารถรักษาตัวเองได้ เป็นเรื่องยากที่จะจัดการพวกมันด้วยปืนที่ไม่แรงพอ แต่ก็เป็นไปได้หากใช้เวลานานสักหน่อย และฉันก็ไม่ลองทำมันด้วยตัวเองแน่นอน การจะหยุดพวกหัวซีด คุณต้องใช้อาวุธที่แรงพอ ที่จะสร้างความเสียหายได้เร็วกว่า ที่มันจะรักษาตัวเอง ทีมของฉันกำลังค้นหาวิธีที่ถูกต้องเพื่อที่จะสร้างพวกหัวซีดเพิ่ม ดังนั้นฉันอยากจะขอตัวอย่างทดลองเพิ่มไปสองเท่า และส่งมาที่ห้องวิจัยของเราเดือนหน้านี้ นี่เป็นราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อรับประกันอนาคตที่สดใสของเรา อะไรวะเนี่ย ไป let's go เหมือนเพลงประกอบจะดังไปครับ ผมลดให้แล้ว อันนี้ซอมบี้ธรรมดา ทั่วไป ไปเลย ชิว go go ahead เออตาย สวยอุ้ยคนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงหัวซีด ใช่หรือไม่ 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 จุก จุกไม่ได้อะดิอุ้ย มันฆ่าได้หรือเปล่าอ่ะ น่าจะเป็นตัวในภาคสามนะดูทรง เดี๋ยวนะ ผมต้อง มันมาอีกแล้วอะต้องเครื่องบนเหรอ ขึ้น ประตูมันยังล็อกอยู่เลยครับ อุ้ย มีกระเป๋าด้วย กระปุนเหรอ กระปุน กระปุนเลเวลอะไรล่ะเออเอาดี ขอบคุณครับกุญแจเก่า thank you อันนี้คือ ตู้ขนมหวาน อะไรอะ กระสุนหัวระเบิดกระสุนปืนพกสามสิบนัด กับระเบิดมือ โอ้โห อันนี้ให้เราเลือกเหรอ เลือก item อ่ะเอาระเบิดมา อ๋อคือเลือกแล้วคือเลือกเลยด้วย จัดไปเลยครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกระสุนแรงดันสูง มามา เออ ไป อย่างน้อยก็ยื้อเวลามันได้อ่ะ นี่มันตายเลยเหรอเมื่อกี้ เปลี่ยนกระสุนก่อน ใช้ครับ let's go ไป ข้างนอกมีหมาดิ ชิบหายหนึ่งสองสามเอาสองนัดหมาตาย เออ what เฮ้ยเอ้ยหลบการหลบแบบ ดิจิตอล เออ ดี พี ไอ สูงวิธีนี่ นี่คือวิธีการเล่น สองพันห้าร้อย ดี พี ไอ นี่คือข้อดีของการเล่น ดี พี ไอ สูงๆนะครับมามามา เออ ขอของอ่ะอยากได้ของอะครับ อยากได้ของ อันนี้ก็โต กุญแจเก่าอีกแล้ว ปืนพ่นไฟ Come on อุ้ยติด ของเจอของมีเวลาด้วยอ่ะเราจะไม่สนเวลาแล้วกันนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เรามีอันนี้เหรอ แล้วก็ใช้อันนี้สิ ผสม งอ นี่ เราจะได้มีเลือดใช้กันแบบ จุกๆกันไปเลย ไป มันมีปืนไฟด้วยแหละ ปืนไฟเราใส่ shortcut ไว้ตรงไหนเนี่ย เปิดแล้ว อืม เปียกมาเลยนะคุณเธอ เลขสี่เหรอนี่เลขสี่ ระเบิดตัว E โอเค นี่ไงตู้ขนมอีกแล้ว ขอนะครับ ระเบิดแสงกระสุน น้ำมัน กระสุนหัวระเบิดดีกว่า มา มา โอ้ยอย่างนี้มันต้องอะไร อย่างนี้มันต้อง โอ้มาดิครับระเบิดระเบิดไปดิระเบิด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  อุ้ย เปลี่ยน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  ขอนะครับอันเนี้ย ขอนะครับ ขอน้ำมันเรกาโตโกเซมัส เรกาโตโกเซมัส เรกาโตโกเซมัส อะไรกาโตโกเซมัสมาแล้ว มาเด้อเด้อ What เปลี่ยนเปลี่ยน โอ้โหโดนกัดหนึ่งที หลอดเหลืองเลยไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆครับไปไปไป What ตายไหมยังยังไม่ตายแทงได้อยู่แทงได้อยู่ไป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 ดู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 บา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  เจอกันวัยรุ่น ไปก่อนเด้อ reload ปืนไฟ หมาไม่ใช่หมา มันคือ <laughs> มันคือ มันคือซอมบี้เต็มไปหมด ขอนี้ก่อน ได้โปรด พีซอ่าสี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  สีม่วง ผสม let's go สามสี มันจะได้ไม่ต้องเปลืองช่องไง ไป let's go ทางนี้ใช่ปะ Licker เหรอ เดินดิถ้างั้นอะ ต้องเดินดิ พูดแต่เราต้องฆ่าตัวนี้ว่ะ เราต้องฆ่าตัวนี้ครับ ก็อาจจะต้องใช้ปืนไฟหรือเปล่า ไม่ใช่อะดิ โอ้โหหลอดแดงหลอดแดงอย่าอย่า แบบ infinity เฮ้ยมันเก็บได้เลยเหรอ มันเก็บได้เลยเหรอ อุ้ย เออเออเราต้องใช้มีดฟัน มันจะไม่มีเสียงนี่ เอากระเป๋าเต็มอะ reload reload ได้แล้ว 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 ขอญาตขอญาตอย่าเด้อ อย่านะ <laughs> เกือบ ไปไปแล้วเว้ย Let's go ไป เอาอีกแล้วไอตัวขาวอีกแล้วอะ ต้องไปไหนอะ ต้องไปฝั่งนู้นอ้อมเหรอ น่าจะอ้อมครับ เจ็บอยู่ด้วยรอให้หลอดแดงก่อนค่อยใช้โอ้โหเพียบ come on come on มามามา มา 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 มามาจุกเขาเรียกว่าการตีล้อมตาการตีแบบ เขาใช้คำว่าไงดี ไม่ถูกใช้ไม่ถูกแล้วไปแล้วเจอกัน เกลียดคิดคำ อ่าลูกอม candy มีดเรามี infinity นี่ไม่จำเป็นต้องใช้นะ กระสุนปืนพกนี่แหละจำเป็น มา let's go แต่พวกซอมบี้มันขวางทางให้มันใช้ปืนธรรมดาก็พอ ปืนไฟนี่ยังไม่รู้เลยว่าเอาไปต่อกรกับตัวอะไรน่าจะเจอต้นไม้หรือเปล่าอาจจะ ไม่ใช่ต้นไม้แล้ว ไม่ใช่ต้นไม้ มีสองนัดพอดีเลย ให้พวกแกได้นะฮะให้พวกแกได้นะ เออ go let's go let's go มันมีเวลาจับด้วยมันคืออะไรกัน ถ้าเราไม่สนเรื่องเวลานี่จะเป็นไรไหมอ่ะนี่ไงบ้านลุงเคนโด What the hell กี่ตัว กี่โอ้โหอย่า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  อือมาปืนไฟ ได้เวลาเผาเผาหมาสดอือ ฝักมีดโก มันไม่ได้อะผมว่า ไอ้นี่มันมาจากไหนเนี่ย เออเออเออ หมาพวกนี้มันป้วนเปี้ยนจริง ตัวนี้อีก โอ้โห เออ What เอ้ย หลบได้ไงวะ โอ้โห ชิต นี่ต้องไปไหนเนี่ย ไปไปดิ จุกจุกจุกนี่กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าเราต้องเอากระเป๋าหรือเปล่า ต้องเอาหรือเปล่าอ่ะ อาจจะไม่ต้องก็ได้นะ เออ เออ เรามีกระสุนเยอะ สวย ไปแล้วไปแล้ว ไม่สนแล้วน่าแต่มันมีกระเป๋าอาจจะมีกุญแจนะ นี่ไงกระเป๋าอีกแล้วอ่ะ กระเป๋าเหรอขอขอกระเป๋าได้หรือเปล่าขอกระเป๋าเฮ้ย ไปไกลๆ What บอกว่าขอแค่กระเป๋าไงขอแค่กระเป๋ากระเป๋ากุญแจ นี่แหละมันมีไอเทมเดียวที่ต้องการโอ้โหโดนกับจนทุนแล้วไปไกลๆเลยนะ ผมไปไหนอะห้องเขียว ห้องเขียวหรือเปล่าใช่ถูกต้อง เตรียมปืนไฟเลยเผื่อได้ใช้นะ มา กุญแจ มีปะ มีแต่อันนี้อะดิ มีแต่อันนี้อะสีเขียวมาก่อน สีเหลือง แล้วหาสีแดงอะ โอ้โหยืนกันเป็นบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดหน้าหล่อ ฮะ โอ้ เช็ดลูกไปเลยไปเลยโก ให้ไฟพี่ให้ไฟ โอ้โห เต็มที่ เต็มที่ครับพี่เต็มที่ครับพี่เดี๋ยวใช้ยาก่อน เต็มที่ครับ เต็มที่ครับ มามาอยู่รวมกันเยอะๆขอเยอะๆ เอาดิเอาดิเยอะๆขอเยอะๆเออเอออย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น เอาเยอะๆสวยเยอะๆเยอะๆเออ เต็มเปี่ยมครับ ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปทางนี้แต่ว่ากระเป๋า เดอะเฮด เดี๋ยวมันไม่มีอ่ะผมไม่มี ผมไม่มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากุญแจ ยังไม่ตาย รอดได้ไงวะ ไอ้ขาว ไอ้ขาว มีความยากระดับระดับสองจริงไหมเนี่ย มาดิ มา โอ้โหมันเยอะเกินอ่ะ มันเยอะเกินตาย เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ จริงไหมเนี่ย มันเยอะเกินไปอ่ะมันเยอะมันเยอะมากมันเยอะมากมันออกไม่ได้ โอ้ เรียบร้อย มา เดี๋ยวพวกแก ไฟจะแผดเผาพวกแกเอง อุ้ยโหระเบิดแฟลชไม่น่ากดเสียใช้ไปเลยวะ ใช้ไปแล้ววะดิแฟลชอะ เอาดิ โอ้โห โดน เผาให้หมด ให้ราบเป็นหน้ากองมามา อืออืออือเดี๋ยวข้าเป็นเมนให้เองโก โอ้โหโดนกัดตัวดี ไปไกลๆเลย ไอ้พวกนี้ โอ้ ไม่ เออ ใช้ ตรงนี้ ไม่โถแค่แค่นี้เองฮัลโหล ปล่อย แค่นี้เองเอ้าอีกฝั่งหนึ่ง เออ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะดิ โอ้โหตายสิครับ ผ่านแล้ว โอ้โห ตอนเดียวเล่นมา สี่สิบแปด นาที แล้วรอด แล้วเขาเป็นแฟนกันเหรอ พลังแห่งความรัก โอ้ผ่านแล้วครับ โคตรยาก นี่ นี่ขนาดแค่สอง สองจุดนะเนี่ย โอ้โห โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม เดี๋ยวผมอัดต่อเลยแล้วกัน บ๊ายบาย